ดีๆสวัสดีครับนี่คือรายการ BZ Review นะครับ โอเคครับเราก็จะมารีวิวเซิร์ฟคนหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าปอปอนะครับแล้วขอเสียคุณแบงค์ด้วยครับคุณแบงค์ครับ
ฮะ
เย้เราอัดกันอยู่นะครับ
ใคร ล่อ
นะครับ แล้วนี่ก็คือแขกรับเชิญนะครับแบงค์นะครับ คุณแบงค์นะครับพี่รุ่นพี่ผมนะครับ ไม่ได้ทายเลยเหรอ โอเคครับนี่คือบ้านของคุณแบงค์นะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครอยากเล่นต้องติดต่อคุณปอนะครับ
เดียวที่
แต่คุณปอตอนนี้ไม่ว่างนะครับนี่บ้านคุณปอนะครับบ้านเราจะเชื่อมกันนะครับ โอเคครับ เฮ้ย ก็ไปทำอะไรข้างบนอ่ะ
เอาละหายไป
อ๋อ ผมพูดกับพี่นะครับไม่ได้พูดกับใครนะครับ โอเคครับนี่บ้านผมนะครับ
ซ้ำใครมาไม่รู้อะ
ใคร ไปเชียร์อะไรโอ้ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เชียร์อะไร
โอโรจิมารุ
ขอโทษด้วยนะครับเนื่องจากรุ่นพี่คนหนึ่งที่ว่าจอมันกวนนะครับ
ต่อยกูได้
อ้าวเฮ้ยมาดิ
ขึ้นมาไอ้น้องเตะตกเตียงเลย
เจ๋งเหรอ เจ๋งเหรออ๋ออย่าเพิ่งครับอัดอยู่โอเคครับโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวจบนี่
บีมโด บีมโดน้ำยาพี่ไป
เอ้ยยังไม่ได้เยี่ยมโดเลย ยังไม่ได้ พูดเขาว่าโดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดีโด
อย่าเอาเลย
โอเคครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปนึง เป็นนึงครับนี่เห็นข้างนอกไหมครับจะเหมือนฟาร์มหมูนะครับ ฟาร์มหมูกากครับที่ผมสร้างไว้เพื่อคุณแล้วก็มีใครอยากขี่หมูก็มาเอาที่ผมได้นะครับ เพิ่งแรกแกะไอ้เหี้ย เปิดกล่องให้กู ไอ้เหี้ย
อย่างนี้ต้องแมนซ้ำบีมซะหน่อย
มันเหมือนซ้ำเหมือนอื่นเลยไป นี่ครับแผนที่นะครับ เฮ้ยไม่เห็นที่มันกัดหัวอย่างนี้วะ อ๋อ โอ เคครับ
ที่ใจต้องการ
ไม่เปิดกล่องไม่ได้วะ
ทุกอย่าง
โอเคไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยครับแล้วเกิดเปิดกล่องแล้วถ้าเกิดคุณจะขี่หมูคุณต้องมาเอาจากผมที่นี่นะครับ
ความเหงา
เอานี่เลยนะครับ
หายไป
แครอทอะไรดิเช็ดอะไรสักอย่างนี่แหละผมอ่านไม่ออก คุณแบงค์
ฮะ
ไม่จะพูดอะไรเลย
ใจ
เอา
ต้องการ
แล้ว คุณแบงค์อยู่ไหนเนี่ย
หาแมลงซ้ำ
แมนซัม ว่างั้นเถอะนี่
เสร็จยังเมื่อจะได้ทำงาน
ฟาร์มผมนะครับใจเย็นๆครับพี่ ยังอัดไม่เสร็จเลยใจเย็น ไอ้เหี้ยเลยจะเปิดกล่องได้ไหมไอ้เหี้ย นะครับนี่คือเซิร์ฟคุณปอนะครับถ้าเกิดใครมีสกายก็ติดต่อ ได้ที่คุณปอนะครับ ไอ้เหี้ยมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย เฮ้ยใจเย็นๆก่อนรุ่นพี่เดี๋ยวผมไปต่อยด้วยโอเคโอเค อย่าเบมอย่าไปต่อยด้วยเออรู้แล้ว
ครับ
โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ อย่ากดมั่วครับรุ่นพี่ โอเคครับ เฮ้ยทำไมคลิปมันยาวอย่างนี้วะเฮ้ยโอเคเอ้า
ดู
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะกดปิดทำเหี้ยอะไรวะ
ดี เราต่างกันสักเท่า
นี่นะครับ
ไหร
นี่นะครับมันจะมี